พบกับผมไดคุง Channel ครับ และผมมีผมได้มาเป็นพิธีกรรับเชิญให้กับ อ่า Timer Game Channel นะครับผมขณะนี้ผมมีเพื่อนพิธีกรอีกคนหนึ่ง มีนามว่าอะไรครับ
ชื่อนันครับอ่าวันนี้ก็อยู่ในงาน Japan Japan Fest สองพันสิบสี่ นะฮะ ครั้งที่ สิบ เดี๋ยววันนี้เรามีหน้าที่จะสัมภาษณ์คนในงานนี้กันนะครับ
ครับ ผม เลยครับพบกับอ่าผู้ดูดีรายแรกครับ อ่าชื่ออะไรครับผม
กากค่ะ เดมอนค่ะ
แล้วเอ่อคุณทั้งสองนี่แต่งคอสเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คอนลุกะค่ะ มิโกะค่ะ
อ่า ในงานเนี่ยคุณชอบกิจกรรมหรือสิ่งของอะไร มากที่สุดครับผม
นักคอสเพย์ค่ะ layer เยอะมากเลยค่ะฟินมาก ก็คอสเพย์
แล้วคิดคุณคิดว่าในงานเนี้ยอยากได้อะไรเพิ่มเติมจากงานนี้หรือเปล่าครับผม
ว่าโอเคแล้วค่ะ อยากให้มีอีกทุกๆปีเลยค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ อยากให้มีอีก ก็ทุกอย่างก็ดีแล้วไม่ต้องปรับปรุงอะไร
ต้องการปรับปรุงอะไรในงานบ้างไหมครับ
ปรับปรุงอะไรเหรอ ก็อยากให้มีพวกสินค้าเกี่ยวกับอนิเมะขายเยอะๆ แล้วก็ราคาแบบไม่แพงมาก คงเหมือนกันนะคะ
ครับ พี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแชมป์ครับ
ต้องการคอสเป็นตัวอะไรครับ
ต้องการเหรอ
คอส
หมายความว่าต้องการนี่คือในอนาคต
ครับ อ่าก็ได้
ในอนาคตก็มี ทั้งโจโจ้ทั้ง อี เอ็กซ์ อี นั่นแหละครับ
แล้วตอนนี้คอสเป็นตัวอะไรอยู่ครับ
เอ่อซาโตมิเรนทาโร่
แล้วชอบอะไรในงานบ้างครับ
ก็ เยอะเยอะ
อ่าแล้วชอบสินค้าหรือซุ้มอะไรในงานมากที่สุดเลยครับผม
เอ่อสินค้ายังดูไม่ทั่วเลยครับ
แล้วพี่คิดว่าอยากให้มีอะไรปรับปรุงขึ้นในงานหรืออะไรเพิ่มเติมในงานบ้างครับผม
เพิ่มเติมก็แบบ ฉากอะครับ background สวยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าขอบคุณมากครับ กับอ่าผู้โชคดีคนที่สามของเรานะครับผมอ่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อแพนค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้คอสเป็นตัวอะไรอยู่ครับผม
มิกุค่ะ
แล้วชอบซุ้มไหนหรือสินค้าอะไรของงานนี้บ้างครับผม
ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะเพิ่งออกมาเนี่ยค่ะ
อ๋อครับผม แล้ว มางานเนี้ยมาทำอะไรหรือเปล่าครับผม
อยากมาอยากมาถ่ายรูปค่ะ
อ๋อครับผม อยากให้งานนี้มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับผม
อยากให้มีพวกการ์ตูนวายขายเยอะๆค่ะ
อ๋อคือเป็นสาววายใช่หรือเปล่าครับผม ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ โอเคครับก็ อยู่กับไลฟ์ชื่ออะไรวะ
แรปเปอร์
ไม่รู้แล้วโอเคครับชื่ออะไรครับ
อ่า
ผมไนท์ครับจากไทยแคมเอ็มทีวีครับ
คิริโตะครับจากสหแพงทีวีครับอ๋อก็คนคนที่เรารู้จักกันนะก็ โอเคมางานนี้มาเพื่ออะไรครับ
ฮะมามาหาแฟนครับ
มาเพื่อนครับ
แน่ใจเหรอ
ไม่ใช่ ไม่มากเกินเลยไป
อ๋อโอเค
ไม่ไม่มากเกินเลย
ชอบอะไรในงานงานเจเฟสชอบอะไรในงานเปล่าครับ
กลัว ผมว่าถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนคงจะแบบผู้หญิงไงอันนี้แฟนมาก็สำรวมหน่อยเว้ยวันนี้ก็ชอบแบบบรรยากาศเนี่ยมันก็เออก็ดีก็น่าสวยสวยนะ
ได้ข่าวว่ารถละเลิก
เออรถทันเลิกไงเออ
รถละเลิกเฮ้ย
สวยสวย สวยอยู่สวยอยู่โอเคก็คือมันก็ใหญ่ดีนะงานแต่ว่ามันก็ยังเล็กอยู่อ่ะจริง
นี่เล็กแล้วเหรอ
เออเล็กอยู่ อ่าตามสบาย
ก็รู้สึกรู้สึกชอบชอบคนคอสคอสน่ารักดี อืมอยาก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 แค่ข้าวกับพี่ใช่ไหม
เมื่อกี้เพิ่งเดินเข้าไปในนู้นน่ะ
เข้าเดินไปไงนะอันนี้
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์
โอเค แล้วก็เนาะก็พูดถึงงานงานก็โอเคคนเยอะ
อ่า
ไม่แต่พื้นที่ก็ใช้ได้ข้างๆอ่ะ
เออใช่ได้ฮะ
ไม่เล็กนะไม่เล็ก
ไม่เล็กอยู่
ไม่เล็กใหญ่อยู่ถาม
ทำไมไหนนะปากอ่ะ
อ่าไม่รู้สิเป็นหวัดด้วยมันแบบ
อ๋อเป็นหวานเหรอโอเคโอเค
อ่าชอบสินค้าอะไรมากที่สุดในงานนี้
กูยังไม่ได้เลือกซื้อที่อะไรอย่างเลยเดินไปเนี่ยเดินไปเดินมาหาแฟนเนี่ยกูขารีบแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนกันอ่ะมากับแม่งอ่ะ
แล้วคิดว่าถูก
ไม่ทำเหี้ยเลย
แล้วคิดว่าถูกใจอะไรมากที่สุดในงานเนี้ย
ถูกใจเหรอก็แบบพวก ตรงนั้นคนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะ คนพูดนะพูดนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของในงานครับ
อ๋อคนในงานเหรอก็เป็นพวกยังไงอ่ะสถานที่ปะสถานที่มันก็จัดดีอ่ะเออแบบซุ้มก็โอเคก็โอเคแต่ว่าจัดให้มันเยอะกว่านี้หน่อยก็ยังดี อ่ะ
แล้วอยากให้มีอะไรปรับปรุงในงานบ้างขึ้นกว่านี้
ปรับปรุงในงานเหรอก็ไม่มีนะก็ก็ลงตัวแล้วเอาจริงก็ลงตัวอยู่แล้วเออแค่นั้นแหละไอ้กูก็เมื่อยเหมือนกันนะบางทีเออยืน
กับอ่าผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าท่านเที่ยวอะไรแล้วครับอ่าพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบาสครับ
พี่นัทค่ะ
แล้วพี่สองคนเนี่ยแต่งคอสเป็นอะไรกันครับผม
เป็นกินโทกิครับ
คางูระค่ะ
แล้วพี่ทั้งสองคนเนี่ยชอบสินค้าอะไรมากที่สุดในงานครับผม
ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูเลย
อยากให้งานนี้มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับผม
เอาโดมตรงนี้ออกไปมันเกะกะ
โดนบอก
มีโดมเยอะก็พอแล้ว
มาพี่มางานนี้นี่พี่จะซื้ออะไรครับกะจะมีซื้ออะไรมาครับ
ตอนแรกก็คิดอยู่แต่ว่าแก่ก็เลยไม่ซื้อดีกว่า
แล้วพี่ครับ
ไม่สั่งเลยครับไม่ค่อยมีตังค์ในช่วงนี้
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
พบกับอ่าผู้โชคดีท่านสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมอ่าขอถามว่า คุณชื่ออะไรหรือเปล่าครับ
อ้ำค่ะพี่ค่ะ
แล้วแต่งคอสเป็นอะไรครับผม
ออลีตัวเองค่ะ ออลีตัวเองเหมือนกัน
อยากให้งานนี้แก้ไขอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ว่ายังไม่เดินเลยพวกมา อย่าถามเลยมาพบกัน
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพบกับอ่าผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อป๊อป
แล้วคอสเป็นอะไรครับผม
พอวันนี้คอเป็นมิกุค่ะ
อ๋อครับผมแล้วชอบสินค้าอะไรในงานนี้มากที่สุดเลยครับผม
ชอบเกี่ยวเสื้อผ้าญี่ปุ่นค่ะ
อยากให้งานนี้มีอะไรปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรเพิ่มเติมบ้างเปล่าครับผม
อยากให้มีสินค้าบูธให้เพิ่มกว่านี้
คิดว่าชอบซุ้มไหนหรือกิจกรรมไหนที่สุดของงานนี้ครับผม
ชอบซุ้มเพลงญี่ปุ่น กับการ์ตูน
แล้ว คิดว่าอะไรเนี่ย ที่เด่นที่สุดในงานเนี้ยคืออะไรครับผม
คอนเสิร์ตอลังการ
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เราก็มาพบกับ ผู้โชคดีที่ไม่รู้ว่าคนที่เท่าไหร่นะครับ ก็พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อเซ็ตครับผม
อ๋อครับแล้วนี่เขาเป็นอะไรครับ
ชื่อโกะครับ
อ๋อครับ แล้วชอบอะไรในงานครับ
อ๋อก็ ชอบทุกอย่างอ่ะ
แล้วอยากให้ในงานมีอะไรแก้ไขไหมครับ
ไม่มีนะก็แบบนี้ดีที่สุดแล้ว
ดีทุกอย่างเลยไหมครับ แล้วพี่ชอบซุ้มอะไรบ้างครับ
โอ้ยังไม่ได้ไปเดินดูเลยเดี๋ยวว่าจะเดินดูให้หมด
ขอบคุณมากครับ
ท่านหนึ่งแล้วนะครับผมชื่ออะไรครับผม
ยี่สิ อาโนค่ะ
อ่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยชอบสินค้าอะไรมากที่สุดในงานนี้ครับผม
คงเป็นของ เหมือนกันนะคะ
แล้วพี่ทั้งสองเนี่ยอยากได้อะไรเพิ่มเติมจากงานนี้มากที่สุดเลยครับผม
ก็คงเป็นพื้นที่มั้งคะเพราะว่าอย่างวันนี้คือมีสองเต็นท์อยู่แล้วแล้วก็จะมีอีกงานหนึ่ง ก็คือจะทำให้แบบทางเดินตรงนี้มันดูแออัดไปถ้าเทียบกับปีที่แล้ว อยากได้อะไรดีอะ ไม่มีอะค่ะ
แล้วคิดว่า พี่ทั้งสองคนเนี่ยคอสเป็นอะไรอยู่ครับปัจจุบันนี้
ตอนนี้ก็คอสเป็นมาโกะเรื่องสี เป็นปลาทองของโคสุกิอะค่ะ
พี่ชอบ อะไรที่สุดหรือพี่คิดว่า อะไรเนี่ยเด่นที่สุดในงานนี้ที่สุดแล้วครับผม
ก็คงจะเป็นการแสดงบนเวที แล้วก็ก็ของที่ขายในบูธต่างๆก็เป็นคอนเสิร์ตของนักร้องของญี่ปุ่นนะคะ
ขอบคุณมากครับ นี่คือช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับผมและนี่คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของบรรยากาศในงานนะครับผมใครจะมาก็มาได้ครับวันเสาร์สามที่สามสิบและสามเอ็ดเออครับ อ่าและนี่ก็คือผู้ช่วยของเราทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับผม
ผู้ช่วยแต่ไม่ได้ทำหายเลยเนี่ย
ครับผมใช่แล้วครับ
ไม่ได้ทำหายเลยเนี่ย
อ่าคนนี้ชื่อกายครับคอยช่วยถือของต่างๆที่ผมเดินมาแต่ละครั้งนะครับ
เป็นตัวประกอบแต่สัมภาษณ์ได้ไม่กี่คนเองครับก็เป็นตัวประกอบ
ครับผมต่อไปก็คนนี้ชื่ออ่าคุณเจมส์นะครับผม
ก็จะสัมภาษณ์บ้าง
อ่าสัมภาษณ์บ้างบางตอนนะครับส่วนไอ้นี่ก็จะโผล่มาบางตอนบางตอนถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ
บ้าแล้วมันตก
ใช่ครับผมต่อไปคนสุดท้ายครับผม เหมือนจะไม่ค่อยมีเหมือนไม่ค่อยมีอ่าอะไรดี บทบาทเลยครับ
ไม่ค่อยมีเลยครับ
ช่วยถือของครับ
โอ้ช่วยถือของมากเลยครับ
บทบาทมากเลยอ่ะ
มีมากเลยครับมีมากมากเลย
แม่งถือของบทบาท
ครับผมและนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของบรรยากาศใครจะมาก็มาได้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดได้เลยครับ
อย่าลืม
อย่าลืม ว่ามา
มานะครับ ไม่มา
ไม่มานะครับต้องมา
แล้วครับ ต้องมานะครับไม่มาจะปล้นบ้านครับ
ขนมปังที่นี่อร่อยมากขนมปัง
ไม่มาผมจะปล้นบ้าน
ครับผมครับงั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเอาบ๊ายบายหน่อยเอ้
ก็อร่อยนะเคฟอ่ะ